มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจติดโควิด สิบเก้า สั่งตรวจยกโรงพักค่ะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ที่หน้าห้องประชุมสภ.ชุมแพ จังหวัดขอนแก่น พันตำรวจเอกรัตนสุขคำวง ผู้กำกับสภ.ชุมแพ นายชูชาติ กางกัญญา หัวหน้ากลุ่มงานควบคุม และอนามัยสิ่งแวดล้อมโรงพยาบาลชุมแพ นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจหาโควิด สิบเก้า เบื้องต้นนะคะ ด้วยชุด เอ ที เค กับข้าราชการตำรวจสภ.ชุมแพ ทุกนาย หลังพบว่าวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชุมแพติดหนึ่งราย ก่อนเข้าทำการสอบสวนหาผู้ใกล้ชิด ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อเข้าตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนแนะนำกลุ่มผู้มีความเสี่ยงสูงนะคะ ดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรค ทั้งนี้นะคะ สภ.ชุมแพยังคงเปิดบริการตามปกติ แต่ขอแจ้งไปยังผู้ที่เดินทางมาใช้บริการ ให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ และในช่วงบ่ายวันนี้ สภ.ชุมแพได้ประสานเทศบาลเมืองชุมแพ เพื่อดำเนินการทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรงพยาบาลชุมแพเปิดเผย หลังการตรวจปรากฏนะคะ ตำรวจทุกนายผลเป็นลบทั้งหมด และทำการสอบสวนผู้ใกล้ชิดนะคะ ก่อนส่งตัวตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยวิธีสวอปซ้ำอีกครั้งค่ะ จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ผู้ติดเดินทางไปร่วมงานที่จังหวัดพิจิตร ผู้บังคับบัญชาหนึ่งนาย ก่อนกลับมาทำงานในหน้าที่พลขับ สายตรวจตำรวจจราจร หลังจากนั้นมีอาการไม่สบายจึงเข้าพบแพทย์นะคะ เพื่อทำการรักษาและตรวจหาโควิด สิบเก้า ซึ่งผลออกวันนี้ช่วงค่ำพบว่าติดโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางด้านผู้บังคับบัญชาหนึ่งนายได้ทำการตรวจหาถึงสองรอบ ผลออกมาเป็นลบนะคะ ไม่พบว่าติดแต่อย่างใด จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานทราบว่าผู้ติดโควิด สิบเก้า ได้รับการรับวัคซีนทั้งสองครั้งครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นอกจากนี้ตำรวจติดโควิด สิบเก้า ยังคงต้องตรวจสอบไปถึงครอบครัวที่อาจจะมีความเสี่ยง หรือสัมผัสใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้ เพื่อตรวจหาโควิด สิบเก้า อย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ